ชาวตะวันตกกินขนมปังเป็นอาหารหลักทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ หรือขนมปังฝรั่งเศส แต่ทำไมอัตราการเกิดโรคเบาหวานของพวกเขา ถึงต่ำกว่าคนเอเชียอย่างเราที่กินข้าวเป็นอาหารหลักมากนัก มันน่าแปลกใช่ไหม หรือว่าขนมปังได้หลอกลวงเรามาโดยตลอด เป็นเพราะเรากินผิดวิธีมาตั้งแต่แรก หรือว่าเบื้องหลังขนมปังแผ่นเล็ก ๆ นี้มีความลับอันยิ่งใหญ่อะไรซ่อนอยู่กันแน่ หากคุณก็มีความสงสัยเช่นเดียวกัน หรือถึงขั้นไม่กล้าแตะต้องขนมปังแม้แต่แผ่นเดียว เพราะกลัวปัญหาน้ำตาลในเลือด วิดีโอในวันนี้คุณต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบ ผมจะมาเปิดโปงความจริงอันน่าทึ่ง 4 ข้อที่ว่าทำไมชาวตะวันตกถึงกินขนมปังได้ แต่น้ำตาลในเลือดยังคงที่ และที่สำคัญกว่านั้น ผมจะมอบคัมภีร์อาหารลดน้ำตาลที่ออกแบบมาเพื่อคุณและครอบครัว โดยเฉพาะโดยจะบอกถึง 6 สุดยอดอาหารอินซูลินจากธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรา ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเอง และคนในครอบครัว โปรดกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน หากคุณรู้สึกเช่นเดียวกัน โปรดพิมพ์1ในช่องแสดงความคิดเห็น และหากคุณกำลังเผชิญกับโรคที่คล้ายคลึงกัน โปรดแสดงความคิดเห็นไว้ ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณอย่างสุดความสามารถ หลายคนมักจะนึกถึงภาพชาวตะวันตกที่โรแมนติกและใช้ชีวิตสบายๆ แต่จริง ๆ แล้วเรื่องการกินของพวกเขานั้น มีหลักการทางวิทยาศาสตร์มากกว่าที่เราคิดไว้มาก ที่พวกเขาสามารถกินขนมปังได้อย่างสบายใจ ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ แต่เป็นเพราะพวกเขามีอาวุธลับ 4 อย่างอยู่ในมือ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจประเด็นที่สำคัญที่สุดก่อนว่า ขนมปังที่ชาวตะวันตกกินนั้น แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับขนมปังปอนด์ขาวที่ทั้งนุ่ม และหวานที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านเบเกอรี่ทั่วไป ขนมปังปอนด์ขาว และขนมปังหวานที่เราเห็นตามท้องตลาดนั้น เพื่อให้ได้รสสัมผัสที่นุ่มและหอมหวาน จึงใช้แป้งขาวที่ผ่านการขัดสี ซึ่งรำข้าวและจมูกข้าวถูกกำจัดออกไปเกือบทั้งหมด เหลือไว้แต่แป้งบริสุทธิ์ ขนมปังประเภทนี้มีค่าดัชนีน้ำตาล หรือที่เรียกว่าค่า GI สูงถึง 70 ถึง 80 หรืออาจสูงกว่านั้น นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันจะถูกย่อยสลายเป็นกลูโคสด้วยความเร็วที่ไม่ต่างจากการดื่มน้ำหวานโดยตรง ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ ก็จะพุ่งสูงขึ้นเหมือนนั่งรถไฟเหาะ แต่ขนมปังที่ชาวตะวันตกกินเป็นประจำคืออะไร ส่วนใหญ่มี 3 ชนิด อย่างแรกคือขนมปังโฮลวีตที่เนื้อแน่นและเคี้ยวหนึบ อย่างที่ 2 คือขนมปังไรที่มีสีเข้มและมีรสเปรี้ยวเล็กน้อย และอย่างที่ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดเรียกว่า ขนมปังซาวโด ขนมปังซาวโดนี้ไม่ได้ใช้ยีสต์เชิงพาณิชย์เชย แต่ใช้จุลินทรีย์ยีสต์ธรรมชาติที่เพาะเลี้ยงจากแป้งและน้ำ แล้วนำไปหมักที่อุณหภูมิต่ำเป็นเวลานาน การหมักเป็นเวลานานนี่แหละคือกุญแจสำคัญ ในกระบวนการนี้แป้งส่วนใหญ่ในขนมปังได้ถูกย่อยล่วงหน้าไปแล้ว ส่วนหนึ่งโดยกลุ่มจุลินทรีย์ และยังผลิตกรดแลคติกและกรดอะซิติกออกมาเป็นจำนวนมาก กรดอินทรีย์เหล่านี้มีประโยชน์อย่างไร มันช่วยชะลอการย่อยอาหารในกระเพาะทำให้แป้งที่คุณกินเข้าไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือดได้ช้าลง ดังนั้น ขนมปังซาวโดที่ดีอาจมีค่า GI เพียงแค่ 30 ถึง 50 เท่านั้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดไม่ถึงครึ่งหนึ่งของขนมปังขาว เห็นไหมครับว่าแค่ขนมปังเหมือนกัน แต่ชนิดหนึ่งเปรียบเสมือนจรวดน้ำตาลในเลือด ส่วนอีกชนิดคือรถไฟที่ค่อยๆแล่น จะเหมือนกันได้อย่างไร ดังนั้นไม่ใช่ว่าขนมปังเป็นผู้ร้าย แต่เป็นคุณที่เลือกขนมปังผิด เอาละถึงแม้จะเลือกขนมปังถูกชนิดแล้ว ชาวตะวันตกก็ไม่เคยกินมันเปล่าๆ บนจานอาหารของพวกเขามักจะมีกองทัพอาหารผู้พิทักษ์คอยคุ้มกันขนมปังอยู่เสมอ ลองนึกภาพตามสิครับว่าพวกเขากินขนมปังกันอย่างไร ในแซนด์วิชหนึ่งชิ้นมีอะไรอยู่ข้างใน ชีสแผ่นหนา แซลมอนรมควัน อกไก่ย่าง สิ่งเหล่านี้คืออะไร คือโปรตีนคุณภาพดี แล้วข้างๆล่ะมีอะไรอีก ผักสลัด มะเขือเทศ แตงกวาจำนวนมาก นี่คือใยอาหารเต็มๆ ก่อนกินอาจจะราดด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย หรือกินคู่กับถั่วเปลือกแข็งไม่กี่เม็ด ซึ่งก็คือไขมันดี โปรตีนไขมัน และใยอาหาร เมื่อทั้ง 3 อย่างนี้รวมกัน ก็จะกลายเป็นกองทัพควบคุมน้ำตาลในเลือดที่แข็งแกร่งที่สุด มันจะสร้างตาข่ายดักจับคาร์โบไฮเดรตจากขนมปังในกระเพาะอาหารของคุณทำให้การย่อยและการดูดซึมช้าลงไปอีก โปรตีนและไขมันช่วยให้อิ่มนานทำให้คุณไม่กินมากเกินไป ส่วนใยอาหารก็ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำคอยห่อหุ้มน้ำตาลไว้ และชะลอการเข้าสู่กระแสเลือด ดังนั้น ในมื้ออาหารของชาวตะวันตก ขนมปังเป็นเพียงหนึ่งในแหล่งพลังงานเท่านั้น แต่พระเอกตัวจริงคือ กองทัพผู้พิทักษ์ที่มีสีสันหลากหลายเหล่านี้ เมื่อทั้งชุดนี้ทำงานร่วมกัน การที่น้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงอย่างรวดเร็วนั้นเป็นเรื่องยาก นี่คือความลับข้อที่ 2 ที่ทำให้พวกเขาสามารถเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมปัง ได้โดยไม่ต้องกังวลว่าน้ำตาลในเลือดจะควบคุมไม่อยู่ หากการเลือกขนมปังที่ถูกต้อง และการกินคู่กับอาหารที่เหมาะสมเป็นชัยชนะในระดับเทคนิคแล้วนั้น วิถีชีวิตของชาวตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนในแถบเมดิเตอร์เรเนียนทางตอนใต้ของยุโรป ก็ถือเป็นชัยชนะในระดับยุทธศาสตร์เลยทีเดียว พวกเขามีนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่มี ซึ่งเป็นนิสัยที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือด นั่นคือการเดินเล่นหลังอาหาร ในอิตาลี สเปน และกรีซ คุณจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อค่ำหลังจากกินอาหารเสร็จ ผู้คนไม่ได้เอนตัวลงนอนบนโซฟาทันที แต่จะออกมาเดินเล่น พูดคุยกันตามท้องถนนอย่างสบายอารมณ์ สิ่งนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการเข้าสังคมของพวกเขา เป็นพฤติกรรมที่เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับหรือใช้ความพยายามใด ๆ นิสัยเล็กๆ น้อยๆ นี้มีพลังมหาศาลขนาดไหน งานวิจัยทางการแพทย์พบว่า เพียงแค่เดินเร็ว 15 ถึง 20 นาทีหลังอาหาร ก็สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงหลังมื้ออาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการเดินจะกระตุ้นให้เซลล์กล้ามเนื้อนำกลูโคสในเลือดไปใช้ได้ดีขึ้น ซึ่งเท่ากับเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของอินซูลินได้เป็นอย่างมาก น้ำตาลส่วนเกินในร่างกายของคุณยังไม่ทันจะสร้างปัญหา ก็ถูกกล้ามเนื้อนำไปใช้เป็นพลังงานจนหมดสิ้น ในทางกลับกัน ลองมองดูตัวเราสิครับว่า หลายคนพออิ่มแล้วทำอะไรเป็นอย่างแรกก็นั่งลง แล้วเปิดทีวี หรือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถหน้าจอใช่ไหม ในขณะที่น้ำตาลในเลือดกำลังพุ่งสู่จุดสูงสุด คุณกลับปล่อยให้ร่างกายอยู่ในภาวะ นิ่งเฉยที่ไม่ต้องการพลังงานมากที่สุด นี่ไม่เท่ากับเป็นการซ้ำเติมตับอ่อนของคุณหรือ นอกจากการเดินเล่นแล้ว ชาวตะวันตกโดยทั่วไป ยังให้ความสำคัญกับเวลาอาหารที่สม่ำเสมอและคุณภาพการนอนหลับที่ดีอีกด้วย การใช้ชีวิตที่เป็นเวลาและการนอนหลับที่เพียงพอเป็นรากฐานสำคัญ ในการรักษาสมดุลของระบบต่อมไร้ท่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความไวของอินซูลิน คนที่นอนดึกเป็นประจำและกินอาหารไม่เป็นเวลา ระบบอินซูลินของเขาย่อมรวนอย่างแน่นอน ดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่าสุขภาพที่ดีนั้นซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของชีวิตประจำวันเหล่านี้เอง ข้อสุดท้ายนี้เราต้องยอมรับว่ามีปัจจัยด้านความได้เปรียบ แต่กำเนิดอยู่เล็กน้อย นั่นคือการปรับตัวทางพันธุกรรม ลองคิดดูสิครับว่า ประวัติศาสตร์การกินข้าวสาลีเป็นอาหารหลักของชาวยุโรปนั้นยาวนานหลายร้อยหรือหลายพันปี ในช่วงเวลาที่ยาวนานนี้ ร่างกายของพวกเขาได้ปรับตัว และเรียนรู้ที่จะจัดการกับคาร์โบไฮเดรตในข้าวสาลีอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาตินี้ ความไวของอินซูลิน และระบบเผาผลาญของพวกเขาในการจัดการกับอาหารประเภทนี้ อาจจะมีความชำนาญกว่าคนเอเชียอย่างเราที่กินข้าวเป็นอาหารหลักอยู่บ้าง แต่ผมต้องขอย้ำตรงนี้ว่า พันธุกรรมไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้คุณละเลยความพยายาม มันเป็นเพียงตัวกำหนดจุดเริ่มต้นของคุณ แต่ไม่ได้เป็นตัวตัดสินเส้นชัยของคุณอย่างแน่นอน องค์การอนามัยโลกมีข้อมูลที่ชัดเจนว่ามากกว่า 70% ของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 สามารถป้องกัน และย้อนกลับได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ดังนั้น อย่าใช้เรื่องพันธุกรรมมาเป็นข้ออ้างอีกต่อไป บทเรียนที่เราได้จากชาวตะวันตกก็คือ แม้ว่าคุณจะมีความได้เปรียบทางพันธุกรรมอยู่บ้าง คุณก็ยังต้องเลือกอาหารที่ถูกต้อง การจับคู่อาหารตามหลักวิทยาศาสตร์ และมีวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพควบคู่ไปด้วยสำหรับพวกเรา แม้ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะอยู่ข้างหลังเล็กน้อย แต่ถ้าเราพยายามอย่างเต็มที่และใช้วิธีที่ถูกต้อง เราก็สามารถมีสุขภาพที่ดีได้เช่นกัน อาวุธลับทั้ง 4 อย่างนี้ คุณเรียนรู้แล้วหรือยัง เอาล่ะ หลังจากดูตัวอย่างที่ดีจากคนอื่นแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องหันกลับมาพิจารณาตัวเองอย่างจริงจังเสียที มันเหมือนกับการส่องกระจก แม้ว่าอาจจะเห็นความจริงบางอย่างที่เราไม่อยากเผชิญ แต่การยอมรับปัญหาเท่านั้นที่จะทำให้เราหาทางออกได้ ทำไมคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน พอมาถึงเราแล้วถึงกลายเป็นภาระอันหอมหวาน ได้ง่ายขนาดนี้ เบื้องหลังมีผู้ร้ายตัวฉกาจ 3 อย่างที่กำลังกัดกินสุขภาพของเราอย่างเงียบๆ ผู้ร้ายตัวแรกก็คืออาหารหลักที่เราพึ่งพาอยู่ทุกวัน ลองหลับตาแล้วนึกดูสิครับว่า ใน3มื้อของเราเรากินอะไรกันบ้าง มื้อเช้าคือขนมปังปอนขาวนุ่มๆกับแยมหวานๆ หรือไม่ก็ปาท่องโก๋ มื้อกลางวันคือข้าวหน้าหมูพะโล้ชามโต หรือผัดหมี่ และมื้อค่ำคือข้าวสวยร้อนๆกับก๋วยเตี๋ยวเส้นขาวเหนียวนุ่ม เห็นปัญหาแล้วหรือยังครับ อาหารหลักของเราแทบทั้งหมดเป็นอาหารที่ผ่านการขัดสี ข้าวขาว แป้งขาว ในกระบวนการผลิตได้สูญเสียรำข้าว และจมูกข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดไป เหลือไว้แต่แป้งบริสุทธิ์เกือบ 100%ของเหล่านี้มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง เหมือนขนมปังขาว เป็นจุดส่งน้ำตาลในเลือดดีๆ นี่เอง เท่ากับว่าเรากำลังทดสอบความอดทนของตับอ่อนตัวเองอยู่ทุกวัน และที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไร คือน้ำตาลแฝงที่มองไม่เห็น ตอนเที่ยงกินข้าวแล้วรู้สึกคอแห้ง ก็ซื้อชานมไข่มุกมาดื่ม ซึ่งในแก้วนั้นมีน้ำเชื่อมอยู่เกือบครึ่งแก้ว ตอนบ่ายหิวก็กินพายสับปะหรือคุกกี้ไม่กี่ชิ้น ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตาลและไขมัน พอกินข้าวเย็นเสร็จก็ต่อด้วยถั่วแดงร้อน หรือขนมหวานอื่นๆ ซึ่งก็มีแต่น้ำตาลเต็มไปหมด น้ำตาลแฝงเหล่านี้ เมื่อรวมกับอาหารหลักที่ผ่านการขัดสีก็จะกลายเป็นสึนามิน้ำตาล ที่ซัดกระหน่ำร่างกายของเราวันแล้ววันเล่า คุณว่าตับอ่อนของเราจะไม่เหนื่อย ไม่ป่วยได้อย่างไร ผู้ร้ายตัวที่2คือสัดส่วนอาหารบนจานที่ไม่สมดุลอย่างรุนแรง ลองนึกภาพตามอีกครั้ง เวลาเราไปซื้อข้าวกล่องแบบไทยๆหน้าตาโดยทั่วไปเป็นอย่างไร ในกล่องข้าวกว่าครึ่งหรือ2ใน3ของพื้นที่ถูกครอบครองโดยข้าวสวยขาวๆ ด้านบนมีหมูทอดหรือน่องไก่ตุ๋นวางอยู่1ชิ้น ข้างๆมีผักผัดอยู่ 2-3 คำ นี่คือโครงสร้างอาหารที่คาร์โบไฮเดรตเป็นพระเอกอย่างแท้จริง เราให้ความสำคัญกับอาหารหลักมากเกินไป จนละเลยกองทัพอาหารผู้พิทักษ์ของมัน ในจานอาหารของเรา โปรตีนและผักมักจะเป็นเพียงตัวประกอบ หรือแม้กระทั่งตัวประกอบที่ไม่มีบทบาทเลย ตอนนี้ลองเปรียบเทียบกับจานอาหารของชาวตะวันตกที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ดูสิครับ พวกเขาใช้ขนมปังเป็นเครื่องเคียงกับผัก เนื้อสัตว์และชีส แต่เรากลับใช้ผักและเนื้อสัตว์เป็นกับข้าว เพื่อที่จะกินข้าวสวยชามโตนั้นให้หมด การสลับบทบาทหลักรองนี้ส่งผลให้ผลลัพธ์แตกต่างกันราวฟ้ากับแหว เมื่อไม่มีโปรตีน ไขมัน และใยอาหารที่เพียงพอมาช่วยชะลอ การตอบสนองของน้ำตาลในเลือดหลังจากกินข้าวสวยชามโตนั้นย่อมรวดเร็วและรุนแรง พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า ผู้ร้ายตัวที่ 3 คือวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของยุคสมัยนี้ ซึ่งสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของเราถึง 3 ประการ ประการแรกคือวัฒนธรรมการกินมื้อดึกที่แพร่หลาย ไก่ทอด ลูกชิ้นทอด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารมื้อดึกของไทยช่างยั่วยวนใจเหลือเกิน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าอวัยวะในร่างกายของเราก็ต้องการการพักผ่อนเช่นกัน เมื่อคุณยังคงกินดื่มอย่างหนักตอน5 ทุ่มเที่ยงคืน หรือแม้กระทั่งตี 1ตี 2ตับอ่อนของคุณ ซึ่งควรจะเข้าสู่โหมดพักผ่อน กลับต้องถูกบังคับให้ทำงานอีกครั้ง ทำงานล่วงเวลาเพื่อหลั่งอินซูลิน การทำงานล่วงเวลายามดึก เป็นประจำนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้การทำงานของอินซูลินผิดปกติ และเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ประการที่ 2 คือการนั่งนิ่ง ๆ เป็นเวลานานในทุกที่ทุกเวลา เรานั่งทำงานในออฟฟิศ กลับบ้านก็นั่งบนโซฟา เดินทางก็นั่งในรถยนต์หรือบนมอเตอร์ไซค์ร่างกายของเราอยู่ในภาวะนิ่งเฉยนานกว่า 8 ชั่วโมง หรืออาจถึง 10 ชั่วโมงต่อวัน กล้ามเนื้อเป็นหน่วยงานหลักในการเผาผลาญน้ำตาลในเลือด เมื่อคุณไม่ขยับตัว กล้ามเนื้อก็จะขี้เกียจลงเรื่อยๆ ความสามารถในการดึงน้ำตาลไปใช้ก็จะลดลง แล้วน้ำตาลที่ไม่ได้ใช้ในเลือดจะไปไหนได้ล่ะ ก็ได้แต่เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมทำให้เกิดโรคอ้วนและปัญหาสุขภาพต่างๆ ตามมา ประการที่ 3 คืออาหารแปรรูปพิเศษที่หาได้ทั่วไป ขนมขบเคี้ยว คุกกี้ เครื่องดื่มรสหวาน ไส้กรอก แฮมต่างๆ ที่บรรจุหีบห่ออย่างดี เพื่อให้มีรสชาติอร่อย และเก็บได้นาน มักจะเติมน้ำมันคุณภาพต่ำ น้ำเชื่อมฟรุกโตสสูง และสารปรุงแต่งสังเคราะห์จำนวนมาก สารเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในระดับต่ำ การอักเสบเรื้อรังนี้เปรียบเสมือนการจุดไฟเผาตามส่วนต่างๆ ในร่างกายของคุณ มันจะรบกวนการทำงานปกติของอินซูลินอย่างรุนแรงทำให้เซลล์ของคุณ อ่านแต่ไม่ตอบต่อสัญญาณของอินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะดื้อต่ออินซูลิน เมื่อผู้ร้ายทั้ง 3 ตัวนี้รวมพลังกัน ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่ากินอาหารไม่มันเท่าชาวตะวันตก แต่ปัญหาน้ำตาลในเลือดกลับรุนแรงกว่าพวกเขา พอพูดถึงตรงนี้ คุณอาจจะรู้สึกท้อใจ เหมือนกับว่ารอบตัวเรามีแต่กับดัก แต่ขอให้คุณมีกำลังใจไว้ครับ การเปิดโปงปัญหาก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เราไม่จำเป็นต้องเลียนแบบชาวตะวันตกทั้งหมด เพราะในแผ่นดินของเรานี่เอง ในตลาดใกล้บ้านเรา ก็มีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่เหมาะสมกับร่างกายของเราที่สุด และช่วยให้เราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ซ่อนอยู่ ต่อไปนี้คือ รายการอาหารสุดยอดที่ช่วยควบคุมน้ำตาล ที่ผมจะแบ่งปันกับคุณ โปรดเตรียมปากกาจดไว้ หรือบันทึกวิดีโอนี้เก็บไว้เลยนะครับ อาหารทั้ง 6 ชนิดนี้ได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการหลายท่านว่าเป็น อินซูลินจากธรรมชาติ การกินเป็นประจำจะส่งผลดีอย่างน่าทึ่งต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณอย่างแน่นอน ก่อนจะเริ่ม ผมต้องขอย้ำว่า อินซูลินจากธรรมชาติ ในที่นี้เป็นเพียงคำเปรียบเปรย หมายถึงอาหารเหล่านี้มีคุณสมบัติคล้ายอินซูลินในการควบคุมระดับน้ำตาล นักวิทยาศาสตร์จึงตั้งชื่อเล่นให้เช่นนี้ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่ามันคืออินซูลินจริง ๆ และไม่สามารถทดแทนยาที่แพทย์สั่งได้อย่างเด็ดขาด การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเป็นการเสริม และเป็นพื้นฐาน แต่เมื่อเจ็บป่วยต้องไปพบแพทย์ ข้อนี้ต้องจำให้ขึ้นใจ สุดยอดอาหารอย่างที่ 1. ปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาซาบะ ปลาซันมะ แซลมอน หลักการควบคุมน้ำตาล อาวุธลับของปลาเหล่านี้คือ กรดไขมันโอเมก้า 3 ที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่า การอักเสบเรื้อรังในร่างกายเป็นตัวการสำคัญของภาวะดื้อต่ออินซูลิน และโอเมก้า 3 ก็คือหน่วยดับเพลิงที่ทรงพลังที่สุดในร่างกาย มันสามารถดับการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลินทำให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น คำแนะนำในการบริโภค วิธีปรุงที่ดีที่สุด คือการนึ่งหรือย่างเกลือ เพื่อรักษากรดไขมันโอเมก้า 3 ไว้ให้ได้มากที่สุด แนะนำให้รับประทานสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้ง เคล็ดลับง่ายๆที่บ้าน ซื้อปลาซาบะสดมา 1 ตัว ทาเกลือเล็กน้อย นำเข้าเตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน ย่างประมาณ 15 นาทีบีบมะนาวเล็กน้อย ก็จะได้เมนูอร่อย และดีต่อสุขภาพชั้นเลิศ หากไม่มีเวลา ปลาซาบะหรือแซลมอนกระป๋องในน้ำแร่ ก็เป็นทางเลือกที่ดี สามารถนำมาทำสลัดหรือไส้ข้าวปั้นได้ สุดยอดอาหารอย่างที่ 2 มะระ หลักการควบคุมน้ำตาล ทำไมมะระถึงช่วยควบคุมน้ำตาลได้ เพราะมันมีสารประกอบพิเศษที่เรียกว่าโพลีเปปไทด์ P โพลีเพปไทด์หรือที่รู้จักกันในชื่อ อินซูลินจากพืช งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่าโครงสร้าง และการทำงานของสารนี้คล้ายคลึงกับอินซูลินในร่างกายมนุษย์ สามารถช่วยนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยตรง จึงส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ดังนั้น ฉายา อินซูลินจากพืช ของมะระจึงไม่ได้มาเพราะโชคช่วย คำแนะนำในการบริโภค สารออกฤทธิ์ในมะระไม่ทนความร้อน ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุด คือการนำมายำหรือผัดเร็วๆ อย่าทอดด้วยน้ำมันที่อุณหภูมิสูงเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารไปหมด เคล็ดลับสำหรับคนไม่ชอบขม สำหรับคนที่ไม่ชอบรสขม สามารถนำมะระมาหั่นเป็นแว่น คลุกเกลือแล้วบีบน้ำขมออก จากนั้นนำไปลวกในน้ำร้อนประมาณ 30 วินาที แล้วนำมาแช่ในน้ำแข็ง ราดด้วยซอสโชยุญี่ปุ่นหรือซอสบ๊วย จะได้เมนูเย็นๆสดชื่น และความขมก็จะลดลงอย่างมาก สุดยอดอาหารอย่างที่ 3 มะเขือเทศ หลักการควบคุมน้ำตาล มะเขือเทศเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้ป่วยโรคเบาหวาน อันดับแรกคือมีแคลอรี่ต่ำมาก มีน้ำเยอะทำให้อิ่มเร็ว ที่สำคัญคืออุดมไปด้วยใยอาหารชนิดละลายน้ำที่เรียกว่าเพคติน เมื่อเพคตินเข้าสู่ลำไส้ จะสร้างสารคล้ายเจลขึ้นมาเป็นตาข่าย ห่อหุ้มน้ำตาลและไขมันจากอาหารไว้ และชะลอความเร็วในการดูดซึม คำแนะนำในการบริโภค สามารถกินสด ทำสลัด หรือต้มซุปได้ดีมาก แต่ต้องระวัง อย่าทำเป็นเมนูไข่เจียวมะเขือเทศที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ หรือซอสมะเขือเทศสำเร็จรูป เพราะจะกลายเป็นการเพิ่มน้ำตาลแทน เคล็ดลับง่ายๆที่บ้าน ต้มซุปบอช ซุปมะเขือเทศเต้าหู้ หรือเวลาทำไข่ผัดมะเขือเทศก็อย่าใส่น้ำตาลเพิ่ม หรือวิธีที่ง่ายที่สุดคือ หากหิวระหว่างมื้อ ให้กินมะเขือเทศลูกใหญ่ 1 ลูกจะช่วยแก้หิวและรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี สุดยอดอาหารอย่างที่ 4 มันเทศจีน ซานย่าว หลักการควบคุมน้ำตาล เวลาคุณหั่นมันเทศจีน เคยรู้สึกไหมว่ามือจะลื่นๆเหนียวๆ เมือกเหนียวนั่นแหละคือของดีของมันที่เรียกว่ามิวโคโปรตีน มันสามารถห่อหุ้มอาหารและชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ ในขณะเดียวกัน มันเทศจีนยังมีโพลีแซคคาไรด์ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ช่วยปรับปรุงภาวะดื้อต่ออินซูลิน และช่วยฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนได้อีกด้วย คำแนะนำในการบริโภค วิธีที่รักษาสารอาหารได้ดีที่สุด คือการนึ่ง เมื่อนึ่งสุกแล้วสามารถรับประทานแทนอาหารหลักบางส่วนได้เลย เนื้อสัมผัสจะเนียนนุ่มและดีต่อสุขภาพข้อควรระวัง ห้ามรับประทานมันเทศจีนฉาบน้ำตาลเด็ดขาด เพราะนั่นคือการเปลี่ยนจากผู้ช่วยลดน้ำตาลให้กลายเป็นระเบิดน้ำตาลทันที เคล็ดลับง่ายๆที่บ้าน สามารถนำมันเทศจีนไปตุ๋นกับซี่โครงหมู หรือบดให้ละเอียดแล้วใส่ลงในข้าวต้ม จะช่วยเพิ่มความอิ่มและรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ สุดยอดอาหารอย่างที่ 5 เห็ดหูหนูดำ หลักการควบคุมน้ำตาล เห็ดหูหนูดำได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งใยอาหาร มีปริมาณใยอาหารชนิดละลายน้ำสูงมาก เมื่อรับประทานเข้าไป มันจะดูดซับน้ำในกระเพาะอาหารและลำไส้แล้วพองตัวขึ้นหลายเท่า ไม่เพียงแต่จะทำให้อิ่มนาน และลดปริมาณอาหารที่กินโดยรวม แต่ยังทำหน้าที่เหมือนแปรงขันนุ่ม ช่วยทำความสะอาดลำไส้ และชะลอการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือด คำแนะนำในการบริโภค เหมาะสำหรับทำยำ ผัดเร็วๆต้มซุป หรือใส่ในหม้อไฟ เคล็ดลับง่ายๆที่บ้าน ในตู้เย็นที่บ้านผมจะมีเห็ดหูหนูดำแช่น้ำเตรียมไว้เสมอ ตอนกลางคืนถ้าหิวแต่ไม่อยากกินมื้อดึก ก็จะหยิบเห็ดหูหนูดำมาหนึ่งกำมือ ใส่กระเทียมสับ พริกน้ำส้มสายชู และซีอิ๊วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้เวลาเพียง 5 นาที ก็จะได้ของว่างแก้หิวที่แคลอรี่ต่ำและดีต่อสุขภาพ สุดยอดอาหารอย่างที่ 6 บลูเบอร์รี่ หลักการควบคุมน้ำตาล ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมด โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่มีสีน้ำเงินม่วงที่สวยงาม ซึ่งมาจากสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน แอนโทไซยานินไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องหลอดเลือดของเรา จากความเสียหายที่เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดสูง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันช่วยปกป้องเบต้าเซลล์ในตับอ่อนที่ทำหน้าที่ผลิตอินซูลิน ลดความเสียหายจากการโจมตีของอนุมูลอิสระทำให้โรงงานผลิตอินซูลินของเราสามารถทำงานได้อย่างแข็งแรงต่อไป คำแนะนำในการบริโภค การรับประทานเป็นผลไม้สดดีที่สุด หรือจะเติมลงในโยเกิร์ตธรรมชาติ หรือข้าวโอ๊ตก็ได้ เคล็ดลับง่ายๆที่บ้าน สามารถหาซื้อบลูเบอร์รี่แช่แข็งได้ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งจะมีราคาถูกกว่า ตอนเช้าเวลาปั่นน้ำเต้าหู้หรือสมูทตี้ ก็โยนลงไปหนึ่งกำมือเล็กๆ ไม่เพียงแต่จะได้สีสันที่สวยงาม แต่ยังเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างมหาศาล สุดยอดอาหารทั้ง 6 อย่างนี้ คุณจำได้แล้วใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่ถ้าคุณนำมันมาผสมผสานในมื้ออาหารของคุณอย่างชาญฉลาดและหลากหลาย เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายของคุณจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณได้รับจากวิดีโอนี้ ไม่ใช่แค่รายการอาหาร 6 อย่าง แต่เป็นแนวคิดด้านสุขภาพที่ถูกต้องและใหม่ทั้งหมด โปรดจำไว้ว่า ขนมปังไม่ได้ผิด อาหารทุกชนิดไม่มีดี หรือเลวโดยสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเลือกและวิธีการกิน ของคุณต่างหากที่ตัดสินว่ามันจะเป็นนางฟ้า หรือปีศาจ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องบอกลาคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดและกลายเป็นนักบวชที่งดคาร์โบอย่างเด็ดขาด นั่นเป็นสิ่งที่ผิดและไม่สามารถทำได้อย่างยั่งยืน ภูมิปัญญาที่แท้จริงอยู่ที่การจัดการคาร์โบไฮเดรตแบบ 3 มิติ คือคุณภาพปริมาณ และความเร็ว นั่นคือเลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มีคุณภาพ ควบคุมปริมาณไม่ให้มากเกินไป และใช้วิธีการกินที่ชาญฉลาดเพื่อชะลอความเร็วในการดูดซึม และต้องจำไว้เสมอว่า ไม่มีอาหารวิเศษชนิดใดชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยกอบกู้รูปแบบการกินที่ย่ำแย่โดยรวมได้ คุณไม่สามารถคาดหวังว่าการกินไก่ทอด ดื่มชานมไข่มุก แล้วจะพึ่งพาการกินมะระ หรือบลูเบอร์รี่เพียงไม่กี่คำเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ นั่นคือการหลอกตัวเอง สุขภาพเป็นเรื่องของระบบทั้งหมด และในระบบนี้ยาลดน้ำตาลมหัศจรรย์ที่ถูกที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด และเห็นผลทันทีที่สุด ก็คือสองขาของคุณเอง การออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมื้ออาหาร เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดความต้องการอินซูลินของร่างกายในทันที องค์การอนามัยโลกบอกเราว่า เพียงแค่เจนจิการกินอาหารตามหลักวิทยาศาสตร์ และการออกกำลังกาย โรคเบาหวานชนิดที่ 2 กว่า 70%ก็จะถูกเราป้องกันได้ ยีนเป็นเพียงแค่พลครฉบับร่างแรกที่เราได้รับมา แต่ตัวเราเองต่างหากที่เป็นผู้กำกับที่จะตัดสินตอนจบของเรื่องราว ดังนั้นเพื่อนๆครับ ทฤษฎีมีเป็นพัน แต่การลงมือทำสำคัญที่สุด วันนี้ผมขอให้ทุกคนทำสิ่งเล็กๆ เพียงอย่างเดียว เริ่มจากมื้อค่ำวันนี้เป็นต้นไป วางรีโมทและโทรศัพท์ของคุณลง แล้วจูงมือคนที่คุณรักและครอบครัวของคุณ ออกไปเดินเร็วๆที่สวนสาธารณะหรือรอบๆหมู่บ้านสัก 15 นาที เริ่มต้นจากการเดินเพียง 15 นาทีนี้ เพื่อจุดประกายการปฏิวัติสุขภาพของคุณและทุกคนในครอบครัว คุณพร้อมไหมครับ ขอบคุณที่รับชม หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ขอให้คุณและครอบครัวกินอย่างฉลาด มีสุขภาพแข็งแรง และห่างไกลจากความกังวลเรื่องความหวานตลอดไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ